สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูนูอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันตอนบ่ายสามอีกแล้วนะคะ ซึ่งมีพลังงานดีๆ ก็นำมาส่งต่อนะคะ หลายคนอาจจะกำลังพัฒนาตัวเองนะคะ เหมือนครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ เวลาที่เรากำลังเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนคอร์สออนไลน์ คุณจะอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าทำสิ่งไหนก็ตามที่กำลังพัฒนาตัวเองนั้นนะคะ เวลาที่เราเรียนรู้พัฒนาเราก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่อยากจะ relax ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เรา relax นั้นนะคะ อยากจะเก่งขึ้นมานะคะ คุณควรที่จะออกมาไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ ครูพิสาขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ครูพิสามาเร็วมากขอบคุณมากเลยนะคะ คุณนูนั่งอ่านหนังสือนั่งดูคลิปนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพลังมานะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้ก็เลยเอามาส่งต่อนะคะ ถ้าเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีพลังนะคะ โดยการที่เราไปดูดพลังงานของคนสำเร็จที่เราได้เรียนรู้ด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณนูขอเช็คภาพนะคะครูวิสาวันภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเอ่ย ขอขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ทางพะเยาฝนแบบเหมือนจะตกนะคะ ฟ้าร้องแล้วนะคะ ต้องรีบออกมาไลฟ์สดก่อนนะคะ <laughs> วันนี้ใครที่อยากจะสำเร็จนะคะ ความสำเร็จนั้นทุกคนนะอยากจะมีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ค่ะ แต่ละคนนะคะก็มีความสำเร็จที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางคนอาจจะมีเป้าหมายเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ว่าความชอบของเรานะคะ ใช่ไหมคะคุณวิสาเห็นด้วยนะคะอ่าดังนั้นแล้ววันนี้การที่เราเวลาที่เราอยากจะรีแลกซ์หรือว่าบางครั้งมันจะมีบางช่วงเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าอาจจะเหมือนจะคิดเยอะไปแล้วอย่าอย่าให้ความคิดของเราเผลอยาวไกลไปนะคะ คุณรีบออกมาส่งต่อพลังดีๆ มันเหมือนกับว่าจะทำให้มันหักลบกบหนี้ <laughs> กบหนี้ความคิดของเรานะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราออกมาไลฟ์สด เราออกมาแบ่งปันพลังนั้น เราเองก็จะได้รับพลังดีๆไปด้วยเลยค่ะ เหมือนคุณนูนะคะ เวลาที่คุณนูแบบเริ่มที่แบบว่ารีแลกซ์คุณนูจะเริ่มง่วงค่ะ ถ้าไม่ง่วงถ้าง่วงแล้วก็ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะครูนูจะต้องหลับแล้วพอนี้เราจะมีความรู้สึกว่าว่าให้ตัวเองอ่ะเหมือนกับว่าทำไมจะต้องหลับด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นรู้วิธีแล้วค่ะครูนูก็เลยจะต้องออกมาส่งต่อพลังงานดีกว่านะคะ วันนี้ก็มากันในหัวข้ออยากสำเร็จนะคะ เราจะต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ และการที่หลายๆคนมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราอ่ะมีปัญหาหรือว่าเจอเรื่องราวอะไรนะคะ มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย เราจะโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะว่าเหมือนกับว่าให้มันพ้นๆไปนะคะ โดยที่ไม่ได้โทษตัวของเราเองเลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้เราอยากที่จะสำเร็จนั้นนะคะ เราจะต้องกลับมาชนะใจตัวเราให้ได้ก่อนค่ะ ขอบคุณโค้ชวิสามากเลยนะคะ ที่ช่วยแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ยังเช็คภาพอะไรไม่ได้เลยสักที <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะค่ะวันนี้นะคะครูนูก็มีความฝันและต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปในทุกๆวันนะคะและครูนูเชื่อว่าทุกคนก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเช่นกันค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้พัฒนานะคะตัวเองนะคะอ่าภาพชัดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อยเนาะ <laughs> ภาพชัดเสียงชัดแล้วนะคะดังนั้นแล้ววันนี้เนาะเราทุกคนนะคะจงกลับมาดูค่ะว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งอยากที่จะสำเร็จในเรื่องใดก็ตามที่คุณมีเป้าหมายของตัวคุณนั้นแล้วนะคะเราต้องมาชนะใจตัวเองด้วยสามข้อนี้เลยค่ะซึ่งยิ่งเราเรียนรู้ยิ่งเราฝึกฝนตัวเองเรายิ่งจะมีมหาปัญญาเข้ามาทุกวันค่ะแล้วมันอยากจะให้เราออกมาส่งต่อนะคะเพราะคุณเชื่อคนสำเร็จค่ะว่าเวลาที่เราเองนะพัฒนาตัวเองไม่ว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณจงนำสิ่งนั้นมาส่งต่อค่ะเพื่อเหมือนกับว่ามันเป็นการบวกเพิ่มความศักยภาพของคุณอะเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกๆวันค่ะครูนูทำแบบนี้แล้วครูนูก็เลยเชื่อค่ะว่าหลังจากที่พลังเราเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเอาออกมาส่งต่อเราก็จะได้เพิ่มมาอีกอาจจะมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะได้เพิ่มมาเยอะแยะมากมายค่ะดังนั้นแล้ววันนี้ทุกคนก็จงทำเหมือนที่ครูนูได้บอกไปนะคะว่าไม่ว่าเวลาไหนที่คุณอาจจะมีเกิดเผลอมีความเครียดหรือว่าอาจเผลอมีอารมณ์ลบนะคะ คุณนูอารมณ์ลบก็คือเกิดง่วงนอนค่ะเพราะว่าอ่านหนังสือนะคะแล้วก็ดูคลิปแอบแอบเหมือนจะจะหลับก็เลยรีบออกมาส่งต่อพลังงานดีกว่านะคะไม่งั้นมันจะหลับแล้วจะมีความรู้สึกว่าเกิดโมโหตัวเองเกิดขึ้นมานะคะดังนั้นแล้วเราจงรีบมาส่งต่อพลังงานดีกว่าเพื่อที่จะให้พลังงานลบออกไปจากตัวเรานะคะเข้าเรื่องเลยเนาะสิ่งแรกเลยนะคะวันนี้คุณนะคะอยากจะสำเร็จนั้นนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเอาชนะตัวเองก็คือข้อหนึ่งเลิกโทษตัวเองเลยค่ะอ๋อเลิกโทษสิ่งรอบตัวนะคะไม่ได้โทษคนเรามักจะไม่โทษตัวเองค่ะโทษสิ่งรอบตัวต่างๆมากมายเลยนะคะถ้าวันนี้นะคะเราอยากที่จะสำเร็จอย่างแท้จริง เวลาที่เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายนั้นนะคะเราจะ ไม่โทษตัวของเราเองค่ะเรามักจะโทษคนนู้นโทษคนนั้นโทษคนนี้นะคะอย่างเช่นเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่อยากจะให้เราเองมีนิสัยใหม่นะคะแล้วเวลาที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราให้เป็นอารมณ์บวกนะคะแล้วมีคนมาพูดกับเราหรือว่ามาบ่นให้เราแบบนี้เราก็จะไปโทษเขาว่าเป็นเพราะเขานะคะที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นค่ะเรามักจะคิดว่าสิ่งแวดล้อมอ่ะทำให้ตัวเราอ่ะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ทั้งๆที่ทุกอย่างนั้นนะคะถึงแม้เราจะอยู่สภาพแวดล้อมแบบไหนเราจะอยู่ในคนกลุ่มใดนะคะถ้าวันนี้เราอยากที่จะสำเร็จอยากจะทำให้เป้าหมายของเรานั้นมันเป็นจริงนะคะเราจะไม่โทษคนอื่นเด็ดขาดค่ะเราจะไม่โทษสถานการณ์เราจะไม่โทษสิ่งแวดล้อมนะคะเราจะต้องกลับมาพิจารณาตัวของเราเองค่ะว่าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นคะดังนั้นนะคะสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ถ้าคุณอยากชนะใจตัวของคุณเองคุณจะต้องกลับมาพิจารณาตัวของคุณเองให้ดีก่อนนะคะว่ามันเป็นเพราะอะไรในวันนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมฉันถึงยังมีชีวิตแบบเดิมๆทำไมฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของฉันได้นะคะเพราะว่าคนรอบกายของฉันหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วคนอื่นเขาก็เป็นของเขาแบบนั้นอยู่แล้วค่ะแต่มันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราอ่ะอยากที่จะเป็นอารมณ์เดียวกันกับพวกเขาหรือว่าเราเองอยากจะเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราให้เป็นอารมณ์แบบใหม่เป็นอารมณ์ในด้านดีมากกว่าด้านลบนะคะไม่ว่าใครจะมาบ่นกับคุณแบบไหนนะคะไม่ว่าสิ่งแวดล้อมของคุณจะเป็นแบบใดคุณอย่าได้ไปโทษในสิ่งอื่นเลยนะคะคุณเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคความท้าทายต่างๆที่มันเข้ามาคุณจะต้องโทษตัวคุณเองเท่านั้นนะคะถ้าวันนี้คุณยังไม่สามารถที่จะสำเร็จหรือว่าบรรลุผลได้นะคะ เพราะว่าคุณเองไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณจะต้องโทษตัวเองไม่ไปโทษคนอื่นนะคะจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรที่จะโทษใครไม่ควรที่จะโทษตัวเองค่ะถ้าวันนี้เรารู้ตัวเรายอมรับนะคะว่าเออมันใช่มันอยู่ที่ตัวฉันนะฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ต้องไปสนใจใครเพราะวันนี้เรามุ่งเน้นและโฟกัสที่ตัวเรานะคะเราจงกลับมาค่ะกลับมาดูตัวเราว่าเอ๊ะฉันจะต้องปรับเปลี่ยนแบบไหนเปลี่ยนอารมณ์แบบใดนะคะเพื่อที่จะพาให้เราไปสู่เป้าหมายหรือว่าไปสู่ความสำเร็จที่เราต้องการนะคะค่ะแล้วก็สิ่งที่สองเลยวันนี้คุณจะเอาชนะใจตัวเองได้ยังไงก็คือคุณจะต้องเลิกอ้างทุกอย่างค่ะคนส่วนใหญ่แล้วมักจะหาข้ออ้างนู่นนั่นนี่นะคะเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับข้ออ้างนั้นนะคะเวลาที่เรายังไม่สำเร็จหรือว่าไม่บรรลุเป้าหมายในเรื่องที่เราตั้งใจไว้นะคะมันจะมีความรู้สึกว่า เราก็ไม่อยากจะมาแบบโฟกัสที่เราไปคะเราจะมักจะหาว่ามันเป็นเพราะว่าฉันน่ะต้องไปทำนู่นฉันไปทำนี่ฉันไม่มีเวลาเพราะทำไมชีวิตฉันอยู่ที่เดิมก็เพราะว่าฉันน่ะยังแบบทำอันนั้นไม่เสร็จทำอันนี้ไม่เสร็จนะคะเรื่องราวข้ออ้างนี้คนมักจะหาแบบเยอะแยะมากมายร้อยแปดพันเก้ามาเพื่ออ้างเพื่อจะให้ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าดูดีมากๆเลยนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเราแต่มันเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะมันก็คล้ายๆกับการที่เราโทษสิ่งรอบตัวเรานั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นเพราะตัวเราเท่านั้นนะคะ ข้ออ้างนี้นะคะมันมีแบบเยอะมากเลยค่ะคนส่วนใหญ่มักจะหาข้ออ้างที่แบบฟังแล้วดูดีนะคะถึงแม้ว่าเป็นข้ออ้างอะไรก็ตามมันก็ไม่ขึ้นเลยค่ะมันก็ฟังไม่ขึ้นทั้งนั้นสำหรับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะดังนั้นแล้วคุณจะต้องหักข้ออ้างกบล้างทั้งหมดนะคะอย่าได้นำข้ออ้างขึ้นมาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ <laughs> แบล็กกราวด์ด้วยนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่าเราไม่สามารถชนะใจตัวเองนะคะเรามีแต่ข้ออ้างให้กับตัวเองค่ะวันนี้ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณ จิตจิตสุรีใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาฟังครูนูครั้งแรกใช่ไหมคะครูนูนำความรู้ดีๆมาแชร์และมาส่งต่อนะคะขอบคุณมากๆที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูครูนูขอบคุณนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณบิ๊กชัยยศใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูด้วยนะคะค่ะวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่จะเอาจริงเอาจังกับการเปลี่ยนแปลงและก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆเราจะไม่มีข้ออ้างในชีวิตของเราเลยค่ะอย่าลืมนะคะข้อสองก็คือตัดข้ออ้างทิ้งไปเลยนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะต้องหาทางทำให้ตัวเองชนะใจตัวเองให้ได้นะคะและมันจะทำให้คุณสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็สิ่งที่สามเลยนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะคุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณก่อนค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะคะถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนความคิดของคุณว่าฉันจะเอาจริงกับเรื่องไหนฉันจะเอาจริงกับเรื่องที่ฉันมีความคิดที่เหมือนว่ามีตั้งเป้าไว้แล้วเพราะเป้าหมายของแต่ละคนนั้นมันแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะถ้าคุณเปลี่ยนความคิดและบอกกับตัวของคุณว่าวันนี้ฉันตัดสินใจที่จะทำสิ่งนี้จริงๆฉันตัดสินใจที่จะเอาชนะใจตัวเองเพื่อที่อยากที่จะพาชีวิตของเราก้าวไปสู่สิ่งที่เราต้องการให้ได้คุณจะไม่มีข้ออ้างคุณจะไม่โทษใครอื่นเลยคุณจะกลับมาสนใจตัวเองและกลับมาพิจารณาตัวของคุณเองค่ะและหาข้อเสียของคุณว่าคุณควรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบไหน ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งอยากจะสำเร็จนะคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวเองว่าเราได้รับความสำเร็จในทุกๆวันค่ะแต่ว่าเรามีฝันที่ใหญ่นะคะเราอยากที่จะสำเร็จมากกว่านี้ค่ะและการที่เราสำเร็จแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดวันนี้เราจงเอาชนะใจตัวของเราเองด้วยการนำสิ่งดีๆนี้ออกไปแชร์ส่งต่อให้กับผู้คนด้วยเช่นกันค่ะ เพราะครูนูเชื่อว่าทุกความสำเร็จของเรานั้นนะคะมันจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปได้ด้วยการที่เรานำสิ่งดีๆออกมาแชร์ออกมาส่งต่อเท่านั้นนะคะถ้าวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณสำเร็จแล้วและคุณก็หยุดอยู่แค่นั้นนะคะคุณไม่แชร์คุณไม่ส่งต่อความรู้นี้ออก เลยโทรศัพท์สายเข้านะคะดังนั้นแล้วอย่าลืมนะคะจง ขอบคุณที่แชร์นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามถ้าวันนี้นะคะอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ได้ตั้งเป้าไว้แล้วนะคะครูนูขอให้ทุกๆคนนะคะนำสิ่งดีๆที่ตัวคุณมีออกมาแชร์มาส่งต่อค่ะและสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณชนะใจตัวคุณเองได้เช่นกันค่ะวันนี้ครูนูมีสามข้อมาฝากเนาะเดี๋ยวครูนูแชร์อีกทีนะคะคือวันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จต้องเอาชนะใจตัวคุณเองให้ได้ก่อนเพราะวันนี้ความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นค่ะถ้าเราจะมารอให้คนอื่นพาเราไปสำเร็จแต่ถ้าตัวเราไม่อนุญาตตัวเราไม่ตัดสินใจเราก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จนะคะดังนั้นแล้วสิ่งแรกเลยนะคะคุณอยากสำเร็จคุณจะต้องเลิกโทษสิ่งแวดล้อมโลกโทษสิ่งรอบตัวนะคะจงมาพิจารณาตัวคุณเองค่ะและกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปโทษใครถ้าหากวันนี้เรากำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่แล้วมีคนมาพูดมาว่าให้เรานะคะอย่าไปโทษเขาว่ามาเป็นตัวขัดขวางหรือว่าอะไรนะคะเรานี่แหละจะขัดขวางตัวเราเองดังนั้นแล้วเราจงตัดเลิกโทษคนอื่นกลับมาพิจารณาตัวเองเท่านั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สองนะคะก็คือเลิกข้ออ้างต่างๆนานานะคะเพื่อที่จะมีความรู้สึกว่าถ้าฉันมีข้ออ้างมันจะทำให้ดูดีมากเหมือนกับว่าเราอะยุ่งเรากำลังทำสิ่งอื่นที่มันมีค่ากว่าสิ่งนี้อะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเวลาที่เราอ้างแล้วจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากสำเร็จจริงจังค่ะถ้าวันนี้คุณอยากจะเอาจริงคุณอยากจะสำเร็จคุณอยากจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตต่อไปคุณจะต้องเลิกข้ออ้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างเล็กข้ออ้างใหญ่นะคะแล้วถ้าคุณตัดสิ่งนี้ไปได้คุณจะมีชีวิตที่ไม่ในอยู่ในที่เดิมแน่นอนค่ะแล้วก็สิ่งที่สามวันนี้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณและตัดสินใจสำเร็จเท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะครูปุ๊กกี้คุณนูจะจบแล้วกำลังสรุปให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ เปลี่ยนแปลงความคิดของเราและตัดสินใจเอาจริงนะคะหาข้อเสียของเราให้เจอค่ะและเราก็จะ ต้องแบบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะยอมรับนะคะไม่ใช่ว่าเจอข้อเสียของตัวเองแล้วแต่ไม่ยอมรับนะคะถ้าเราไม่ยอมรับเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยค่ะใช่ค่ะครูป๊กกี้เราจะต้องเลิกข้ออ้างทุกอย่างเลิกโทษสิ่งรอบตัวนะคะแล้วก็ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงความคิดของเราใหม่ตัดสินใจสำเร็จเท่านั้นนะคะหาข้อเสียของเราให้เจอและยอมรับแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะมันจะทำให้เราเป็นคนใหม่ได้อย่างแน่นอนนะคะและคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่รู้ได้เลยว่าถ้าในเมื่อวันนี้ฉันเลิกโทษคนอื่นแล้วนะคะฉันเลิกข้ออ้างแล้วฉันตัดสินใจที่จะสำเร็จแล้วเราก็จะมาโฟกัสอยู่ที่ตัวเราค่ะว่าฉันจะต้องปรับปรุงยังไงฉันจะแก้ไขยังไงเพื่อที่จะพาฉันไปถึงเส้นชัยให้ได้เร็วที่สุดนะคะเห็นไหมคะว่าทั้งสามข้อนี้นะคะถ้าคุณมีคุณจะเป็นคนหนึ่งที่พาตัวเองไปคว้ารางวัลที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะ นะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่กำลังแบบ พัฒนาตัวเองนะคะและรู้ว่าเราเก่งขึ้นดีขึ้นในทุกวันเลยรู้ว่าทุกการก้าวหน้าของเราทุกการพัฒนาของเรานั้นเราจะไม่เก็บไว้คนเดียวค่ะเราจะต้องส่งต่อออกไปเพราะว่าเวลาที่เราส่งต่อออกไปเราจะได้กลับมาคูณสองคูณสามหรือว่าคูณสิบนะคะคูณร้อยนู่นแหละค่ะเราเลยอยากที่จะทำให้พลังงานของเราเพิ่มขึ้นในทุกๆวันโดยการส่งต่อออกไปนะคะค่ะวันนี้นะคะครูนูก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะฝากติดตามเพจครูนูได้ทุกๆวันที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่ตอนเย็นนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะรักและขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็โลกออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็มหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ